สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามสำหรับเพื่อนสมาชิกที่สอบถามกันเข้ามา อยากรู้ การทำงานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริด เกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ภายในเครื่องหน้าตาเป็นแบบนี้ครับก็คืออินเวอร์เตอร์ OEM ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ ที่เห็นนี้จะเป็นบอร์ดรุ่นใหม่ ก็จะมีหม้อแปลง gate drive นะครับอยู่2ตัว ถ้าเป็นรุ่นที่ต่ำกว่า 2020 นะครับก็จะมีหม้อแปลง gate drive อยู่ตัวเดียวต่างกันเท่านี้นะครับอย่างอื่นก็ จะเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ใช้ระบบ 24 โวลต์นะครับระบบ 24 โวลต์ sink ตัวนี้ก็จะเล็ก IGBT เบอร์มันก็จะเล็กลงนะครับรับกระแสได้ที่40 แอมป์ ถ้าเป็นเครื่องที่วัตต์สูงๆครับอย่างเช่น 5.5 กิโลวัตต์ หรือเครื่องนี้นะครับ 6,200 วัตต์ก็จะใช้อยู่ที่ 65 แอมป์ถึง 75 แอมป์ครับที่ 650 โวลต์ แล้วก็ในภาค DC to DC ถ้าเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ sink ตัวนี้ก็จะเล็กลงครับตัวนี้ก็จะเล็กลงทั้ง 2 ด้านเลยครับ MOSFET ที่ใช้ก็จะใช้น้อยลงครับ ก็จะใช้อยู่ที่ 12 ตัวนะระบบ 24 แต่ในด้านนี้ใช้เท่ากัน แต่เบอร์อะไรก็จะลดลงไปแค่นั้นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 6,200 ใช้ MOSFET ที่ 16 ตัวครับก็จะมีอยู่ 4 ชุดครับแล้วก็ช่วยกันทำงานครับ หม้อแปลงตัวนี้ก็จะอนุกรมกันอยู่ครับอนุกรมกันอยู่ ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นหม้อแปลงตัวเดียวลูกใหญ่ๆครับ เนื่องจากว่าภาค DC to DC มันจะแปลงไฟจากแบตเตอรี่เป็นไฮโวลต์นะครับ แต่เมื่อมีไฟเหลือครับเมื่อมีไฟเหลือมันก็จะแปลงจากไฮโวลต์นะครับลดลงมาเหลือเท่ากับ การตั้งค่าที่เราตั้งจะชาร์จลงแบตนะครับบางคนก็ตั้งอยู่ที่ 57.5 บางคนก็ตั้งที่ 58.8 นะครับ ก็คือมันลดจาก 380 ถึง 400 โวลต์ครับลดลงมาเหลือค่าที่เราตั้งที่จะชาร์จลงแบตนะครับเป็นโวลต์ชาร์จนะชาร์จลงแบตเตอรี่ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมีการดึงไฟจากการไฟฟ้า เส้นลูกศรสีแดงนะครับชี้ไปยังบ้านแล้วก็มี ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นเส้นสีเหลือง แล้วมาเจอกับเส้นลูกศรสีม่วงนะครับชี้ลงแบตเตอรี่ชาร์จลงแบตที่ 10 แอมป์แล้วก็ลูกศรสีฟ้า ไปยังบ้านนะครับ แต่ในบ้านยังไม่มีการใช้โหลดครับ ถ้าขณะที่มันบายพาสอยู่ แล้วเราใช้โหลดในบ้าน ตอนนี้ใช้โหลดอยู่ที่ 1,600 วัตต์ จะเห็นว่าไฟจากแผงมาเท่าเดิมแล้วก็มีการชาร์จลงแบตเท่าเดิม ตอนนี้นะครับระบบ charger มันจะ ทำงานชาร์จลงแบตอย่างเดียวเนื่องจากว่าไฟจากการไฟฟ้าด้าน AC in นะครับจ่ายออกที่ AC out ตรงๆเลยครับ ที่มันบายพาสก็เนื่องจากว่าเราตั้งค่าต่ำตัดไว้ ครับอย่างอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ผมตั้งต่ำตัดไว้ที่ 46 โวลต์นะครับเนื่องจากเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ขนาด 15S นะครับซึ่งแรงดันมันจะน้อยกว่าปกติ น้อยกว่าแบตเตอรี่ที่ประกอบในบ้านเราทั่วไปนะครับแบตเตอรี่ที่ประกอบในบ้านเราทั่วไปจะใช้อยู่ 16S นะครับหรือว่า 16 เซลล์ 16 ก้อน อันนี้ใช้อยู่ 15 ก้อน ถ้าเราตั้งค่าต่ำตัดไว้ที่ 48 โวลต์เราต้องลบลงไปอีก 3 โวลต์นะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่มันหายไป 1 ก้อนนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะครับมันใช้ได้เดี๋ยวผมจะลองปิดสวิตช์เปิดปิด on off ด้านข้างเครื่องนะครับ ตอนนี้ปิดแล้ว มาดูกันว่าปิดแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้น ก็คือว่าตอนนี้นะมีไฟ AC รออยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดสวิตช์ on off เครื่องนะครับด้าน AC out ก็จะไม่มีไฟ จ่ายออกนะครับจะดึงโหลดก็ไม่มีไฟจ่ายออกแล้วนะครับ ด้าน AC out นะครับ แต่ ระบบ charger ก็ยังทำงานปกติเห็นไหมครับ ก็คือมันแยกกันทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับจะมีไฟ AC เข้าที่เครื่องนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมาเข้าที่ switching ด้าน AC ตรงนี้นะครับแปลงไฟออกมาเป็น 150 โวลต์มาเข้าชุด switching หลักชีวิต switching main ครับหรือว่าภาคจ่ายไฟ main ตรงนี้นะครับแล้วก็จะแจกจ่ายแรงดันต่างๆเข้าไปยังในวงจรของเครื่องนะครับส่วนหนึ่ง5โวลต์นะครับจ่ายเข้าที่บอร์ดคอมพิวเตอร์12โวลต์บวกลบอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะจ่ายไฟเข้าด้านแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าด้าน AC in นะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์เครื่อง หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีการชาร์จแบบนี้ครับ ตอนนี้มันไม่มีการใช้ไฟด้าน AC in ครับ เหลือแต่แผงโซลาร์เซลล์นะชาร์จลงแบตเตอรี่เห็นไหมครับ ดูกันง่ายๆ ถ้าเราถอดปลั๊ก AC ออกนะครับ หยุดจ่ายไฟด้าน AC ออกนะครับ ตอนนี้เหลือแหล่งจ่ายไฟอยู่ที่ 2 แหล่งเท่านั้นก็คือด้านแบตเตอรี่ แล้วก็ด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ พัดลมเงียบไปแล้วนะครับรู้สึกว่าแบตเตอรี่จะเต็ม ด้านแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเข้ามาที่สายไฟเส้นสีดำสีแดงนี้นะครับ ผ่าน boost buck converter ที่มันไม่ดับก็คือว่ามันจะแปลงไฟ high volt ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาเข้าที่ switching ของโซลาร์เซลล์นะครับ ของแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แปลงออกมาเป็น 150 โวลต์ครับ เส้นนี้เลยนะครับ จะเห็นว่ามันตรงมาหา switching หลักตัวนี้นะ switching หลักก็ยังจ่ายให้อุปกรณ์ในเครื่องระบบ charger ก็ ยังทำงานปกติอยู่ ขณะที่ปิดสวิตช์เครื่องนะครับ เครื่องไหนที่ จ่ายไฟ AC in แล้วหน้าจอไม่ขึ้นนะครับ ก็เช็คที่ switching ตัวนี้ครับ เครื่องไหนที่จ่ายไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์เข้าอย่างเดียว แล้วหน้าจอยังไม่เปิดเครื่องยังไม่เปิดก็ต้องเช็ค switching ตัวนี้นะครับ ถ้าจ่ายไฟทุกจุดแล้ว เครื่องยังไม่ run นะครับ ไม่อะไรสักอย่างก็เนื่องจากว่ามีการเสียของ อุปกรณ์ต่างๆแล้วนะครับ ถ้าขั้วแบตช็อตก็เช็คที่ DC to DC ถ้าภาคอินเวอร์เตอร์ช็อตนะครับ ภาค DC to DC ก็จะไปด้วยนะครับ ถ้า ระบบ ชาร์จอะไรต่างๆ ไม่ทำงานเปิดเครื่องอะไรไม่ได้สักอย่าง อันนี้ก็ต้องเช็คทั้งระบบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดจ่ายไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์ดูนะครับ หยุดไปแล้ว ถ้าไม่มีแหล่งจ่ายสักจุดนะครับ ยกเว้นแบตเตอรี่นะ ไม่มีไฟจ่ายสักจุดเลยนะครับ หน้าจอก็จะดับลง สำหรับแหล่งจ่ายไฟหรือว่าด้านแบตเตอรี่นะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อเปิดสวิตช์ on off จุดนี้ครับ มีสวิตช์ on off อยู่ด้านนี้นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์มันก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่เข้าที่ switching ของแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟ 150 เข้าชุด switching ภาคจ่ายไฟไฟเลี้ยงนี้นะครับ แล้วก็แจกจ่ายกันเข้าไปครับ เอาละตอนนี้ผมจะมาทดสอบแต่ละโหมดให้ดูกันนะครับ ตามมาตรฐานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริด หลายๆคนนะครับจะใช้อยู่ที่โหมด SBU SBU ก็คือว่า ในช่วงกลางวันครับจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่ร่วมกันนะครับ เมื่อ ไฟจากโซลาร์เซลล์มีเยอะนะครับมันก็จะจ่ายให้โหลดตรงๆ เท่าที่แผงโซลาร์เซลล์ส่งมาได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้โหลดน้อยแล้วมีไฟเหลือด้านแผงโซลาร์เซลล์ ส่วนหนึ่งมันก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับส่วนหนึ่งก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่ แต่ถ้าขณะนั้นครับแดดอ่อนหรือว่าแดดหุบแดดหาย มันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่นะครับจ่ายให้โหลด โดย มีไฟด้าน แบตเตอรี่ครับเข้าภาค DC to DC แปลงไฟจาก เครื่องนี้นะครับระบบ 48 โวลต์ มันจะแปลงไฟจาก 48 โวลต์ เป็น High โวลต์ครับ มาเป็น 380 ถึง 400 โวลต์ ณ จุดนี้ครับ แล้วก็จ่ายไฟให้ภาค DC to AC แปลงออกมาเป็น 220 จ่ายให้โหลด เมื่อแดดมานะครับ เมื่อแดดมาก็จะมีไฟเข้าที่ด้านแผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็จะเข้าวงจรด้านบนครับ เป็น boost buck converter แปลงไฟออกมาเป็น 380 โวลต์นะครับ เข้าที่จุดนี้เหมือนกันนะครับ ที่ตัว C ตัวใหญ่ๆนี้ 3 ตัวครับ แรงดันด้านแผงจะมาเท่าไหร่ก็ช่างนะครับ ตามมาตรฐานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดมันจะเริ่มต้นที่ 120 โวลต์จนถึง 450 โวลต์ จะมา 120 130 140 ไม่ถึง 300 นะครับ boost buck converter มันก็จะ boost ไฟนะครับ boost ขึ้นมาเป็น 300 ให้ได้นะครับ ให้ได้เท่าที่ภาคอินเวอร์เตอร์ต้องการครับ ถ้าไฟมาเยอะนะเกินกว่า 380 สมมติว่ามาที่ 420 ครับ boost buck converter ก็จะลดแรงดันลงให้เหลือ 380 เพื่อจ่ายเข้าวงจร อินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็แปลงออกมาเป็น 220 ถ้าเราใช้โหลดน้อยนะครับ ส่วนที่เหลือ มันก็จะตีกลับนะครับ หม้อแปลงชุดนี้ ทำงานทั้งสองระบบนะครับ ทั้ง จ่ายแล้วก็ชาร์จนะครับ มันก็จะแปลงไฟจาก 380 แปลงลดลงมานะครับ ลดลงมา เหลือเท่าที่เราจะชาร์จลงแบตนะครับ บางคนตั้งไว้ที่ 58 โวลต์นะครับ 57 58 โวลต์ แล้วก็ชาร์จลงแบต แต่เมื่อแบตเตอรี่เต็มแล้วเราไม่ได้มีการใช้โหลดเครื่องนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็จะตรวจจับว่าเราไม่มีการใช้ไฟ ภาค CPU นะครับ ภาคคอมพิวเตอร์นี้นะครับ ก็จะสั่งงานให้ระบบทุกอย่าง หยุดทำงานนะครับ standby เฉยๆนะครับ ตอนนี้ผมจะเปิดสวิตช์เครื่อง โดยมีแบตเตอรี่ต่อเข้าเครื่องเท่านั้นครับ ตัวนี้ใช้เฉพาะแบตเตอรี่อย่างเดียว ถ้าทำงานแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับอินเวอร์เตอร์ off grid นะครับ off grid ก็คือว่าไม่มีไฟ AC in เข้าร่วม จะเห็นว่ามีแต่แบตเตอรี่ครับ มีที่ 51.7 แล้วก็มีสัญลักษณ์สีฟ้าชี้เข้าบ้านครับ พร้อมที่จะจ่ายไฟครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็ไม่มี AC ก็ไม่มีนะครับ เหลือแต่แบตเตอรี่แปลงไฟออกมาเป็น 230 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถใช้โหลดได้แล้วนะครับ ก็คือดึงไฟจากแบตเตอรี่แปลงมาออกเป็น 220 ผมจะดึงโหลดเท่าเดิมนะครับที่ 1,800 วัตต์นะครับ ก็จ่ายได้ปกติ จะเห็นว่าเราดึงโหลดเกือบ 2,000 นะครับ แรงดันของแบตเตอรี่ลดลงเลยนะครับ ถ้าลดลงเล็กน้อยนะครับ ถือว่าปกติ แต่ถ้าลดลงมากก็ต้องเช็คสายแบตเตอรี่ของท่านนะครับ ว่าแบตเตอรี่สามารถดึงกระแสจากแบตเตอรี่ได้เต็มที่หรือเปล่านะครับ เครื่องอินเวอร์เตอร์ดึงกระแสจากแบตเตอรี่มายังเครื่องได้ดีหรือเปล่า ถ้าใช้สายเส้นเล็กนะครับ แรงดันลงวาบๆนะครับ ระวังไว้ด้วย เครื่องอาจจะพังง่ายๆนะครับ ถ้าดึงโหลดเยอะๆ ถ้าเครื่องดึงกระแสจากแบตเตอรี่ได้เพียงพอนะครับ ส่วนมากเครื่องจะไม่มีปัญหาใช้แบบทนทานมาก สังเกตเห็นว่าหลายๆงานนะครับที่ช่างไปติดตั้งนะครับ เขาจะใช้สายใช้อะไรที่มันมีมาตรฐานนะครับ แต่มี FC หลายๆท่านนะครับ ซื้ออินเวอร์เตอร์ไปติดตั้งเอง ใช้สายแบตเตอรี่เส้นเล็กๆนะครับ ใช้สายของแผงโซลาร์เซลล์แทนสายแบตก็มีอะไรก็มีนะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องพังง่ายเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดึงโหลด 1,800 วัตต์เมื่อกี้กินกระแสเท่าไหร่นะครับ ปรับดูที่หน้าจอนี่นะครับนะให้มันแสดงเป็นค่าแอมป์นะครับ ค่ากระแส ด้านบนแสดงเป็นวัตต์ครับ ด้านล่างเป็นด้านกระแสลองเปิดนะครับ กินกระแสที่ 43 แอมป์เลยทีเดียวที่โหลด 1,800 วัตต์ ถ้าสายเส้นเล็กนะครับ ดึงไฟไม่พอนะครับ จ่ายกระแสเข้าเครื่องไม่พอ เครื่องก็ไม่รู้จะดึงกระแสจากที่ไหนนะครับ ภาคบูสต์อะไรต่างๆ ก็จะทำงานหนัก ภาค DC to DC ก็จะทำงานหนักครับ ทำให้เครื่องพังกันง่ายๆ แต่ถ้าสายแบตเตอรี่ใหญ่นะครับ ดึงกระแสจ่ายกระแสเข้าเครื่องได้เพียงพอ ส่วนมากเครื่องจะไม่มีปัญหาอะไรครับ ใช้แบบทนๆยาวๆกันไปเลย เดี๋ยวผมจะทดสอบในโหมด on grid ก็แล้วกันนะครับ การเปิดใช้งาน On Grid สำหรับอินเวอร์เตอร์ On Off Grid นะครับ Hybrid On Off Grid ยี่ห้ออาเหนินไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ จะมีเมนูการตั้งค่าที่เมนูที่ 37 ครับ ตั้งเป็น HYD ครับ ก็คือ Hybrid แล้วก็เมนูที่ 38 นะครับ สามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้ใช้ On Grid กี่วัตต์นะครับ โดยการใช้ 220 นะครับ คูณกับ 10 ก็จะอยู่ที่ 2,200 วัตต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แผงโซลาร์เซลล์ของเราด้วยนะครับ จ่ายมาได้เท่าไหร่ครับ ไม่ใช่ว่าแผงจ่ายมาได้แค่ 500 วัตต์ แล้ว on grid จะผลิตได้ 2,000 วัตต์ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แหล่งที่มามันอยู่ที่แผงโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นครับ ส่วนแบตเตอรี่ไม่สามารถแปลงเป็น on grid ได้ครับ ใช้ backup ในด้าน off grid เฉยๆนะครับ ก็เคยทดสอบให้ดูครับ เวลาเราใช้งานแบบ on grid แล้วก็มีแบตเตอรี่เข้าร่วมครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อไฟฟ้าดับเท่านั้นครับ เมื่อไฟฟ้าดับด้าน AC out ก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปจ่ายให้โหลดด้าน AC out นะครับ ตอนนี้ตั้งเป็นโหมด on grid เรียบร้อย on grid ก็คือต้องมีไฟ AC in เข้าร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบ on grid ถึงจะทำงาน ผมจะต่อไฟ AC in เข้าเครื่องนะครับ รอดู ตอนนี้มี AC in เข้าเครื่องแล้วนะครับ จะมีลูกศรสีแดงบายพาสไปยังบ้านนะครับ ก็คือลัดไฟจาก AC เข้าบ้านตรงๆเลยครับ แต่เราเปิดใช้งานโหมด on grid อยู่ เดี๋ยวจะมีลูกศรอีกเส้นหนึ่งนะครับ ชี้มายังเครื่องนะครับ แล้วก็จากเครื่องไปยังบ้านครับ แล้วก็มีไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปด้วยครับ จ่ายไฟด้านแผงมาแล้วนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราดูนะครับ จะมีสัญลักษณ์ลูกศรสีเหลืองชี้เข้าอินเวอร์เตอร์นี่ ถ้าแบตเตอรี่อ่อนนะครับ ใช้โหลดน้อยมันก็จะชาร์จลงแบต แล้วก็ส่วนที่เหลือจะดันเข้าบ้านนะครับ นี่ตอนนี้แผงผลิตได้ที่ 500 วัตต์เท่านั้นครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ มันจะไม่มีการชาร์จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตั้งค่าของเราด้วยนะครับ ว่าเราตั้งค่าการชาร์จแบตเตอรี่เท่าไหร่ครับ ถ้าแผงมาน้อย แล้วเราตั้งค่าชาร์จของแบตเตอรี่สูง มันก็ไม่เหลือที่จะไปจ่ายให้ on grid นะครับ on grid ก็ไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะลดการชาร์จแบตเตอรี่ลงนะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 30 แอมป์ โอ้ตั้งได้แค่ 10 แอมป์เท่านั้นครับ มาดูกัน ก็ยังไม่มีเหลือให้ไปจ่ายไฟด้าน on grid นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดแบตเตอรี่เลยนะครับ ในขณะที่เราใช้งานแบบ on grid นะผมจะปิด แบตเตอรี่ครับ ปิดแล้ว เมื่อ on grid ทำงานครับดูง่ายๆ จะเห็นสัญลักษณ์ด้าน การไฟฟ้านะครับกระพริบแบบนี้ ก็คือว่า on grid ทำงาน ครับ ตอนนี้ มีการผลิตไฟด้าน on grid ที่ 500 วัตต์ครับ 500 วัตต์เท่านั้น ทางที่ตั้ง on grid ไว้ที่ 2,000 วัตต์ครับ ถ้าตอนกลางวันครับได้แน่นอนครับ 2,000 วัตต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แผงโซลาร์เซลล์ด้วย ว่า จ่ายมาได้เท่าไหร่ครับ เมื่อ on grid ทำงาน ในด้าน AC ก็จะกระพริบแบบนี้ครับ ในขณะที่ on grid ทำงานครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่ในด้าน AC in ครับ ก็จะใช้งานด้าน on grid ทั้งหมดครับ รวมไปถึงด้าน AC out ด้วยครับ ด้าน AC out ที่ผ่านจากเครื่องไฮบริดออกมาครับ ก็จะใช้งานด้าน on grid ไปด้วย คือมันพ่วงกันครับ ตอนนี้ผมใช้โหลดที่ 200 วัตต์นะครับ ก็จะมีย้อนไปแน่นอนครับ เนื่องจาก อินเวอร์เตอร์ไฮบริด on off grid ตัวนี้ครับ ไม่มีการย้อน ไฟแผงมาที่ 500 วัตต์ครับ ใช้โหลดที่ 200 เหลือ 300 มันก็จะย้อนออกการไฟฟ้าแน่นอนครับ แบบนี้มิเตอร์ยังไงก็ยังหมุนกลับนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการย้อน แต่ถ้าใครมีอินเวอร์เตอร์ไฮบริด on off grid ใช้งานอยู่แล้ว แล้วมีแบตเตอรี่เข้าร่วมครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดใช้งาน on grid นะครับ ใช้แบบ off grid คุ้มกว่าแน่นอนครับ มิเตอร์การไฟฟ้าจะไม่หมุนเลย แล้วก็จะไม่มีปัญหาด้านการไฟฟ้าด้วย ทดลองอีกอย่างหนึ่ง ถ้า ใช้งานแบบ on grid สมมุติว่าไฟฟ้าดับ on grid จะหยุดทำงานทันทีนะครับ นี่นะครับ ไม่มีไฟจากการไฟฟ้า on grid ไม่ทำงานแล้วครับ แต่ด้าน AC out ยังมีการจ่ายโหลดออกมาครับ เนื่องจากว่ายังมีแหล่งจ่ายอยู่1แหล่งก็คือแผงโซลาร์เซลล์ครับ เห็นไหมครับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ จ่าย ด้าน AC out ได้นะครับ เนื่องจากว่าแผง ผลิตมาได้ที่ 500 ใช้โหลดแค่ 180 200 วัตต์นะครับ มันก็ดึงไฟจากแผง ไปตรงๆเลย แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ต่อแบตเตอรี่ ถ้ามีแบตเตอรี่มันก็จะใช้แบตเตอรี่จ่ายให้โหลด ถ้าเราใช้โหลดเยอะนะครับ เครื่องจะดับทันที เพราะว่า เราใช้สูงกว่าที่แผงผลิตได้นะครับ แบบนี้ก็ไม่ค่อยจะแนะนำให้ทดลองครับ ถ้าทดลองปุ๊บเป็นเรื่องครับ เครื่องอาจจะมีปัญหา แต่ถ้าเรามีแบตเตอรี่เข้าร่วมครับ ไม่มีปัญหาใดๆ จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องครับ ตอนนี้ก็เปรียบเสมือนกับว่าใช้งานแบบ on grid แต่ไฟฟ้าดับครับ ก็จะมีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จ่ายให้โหลด ตรงๆเลยนะครับ โหลดเรา ใช้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แผงจ่ายมาได้ที่ 400-500 วัตต์ มันก็จะใช้ไฟจากแผงโดยไม่มีการดึงไฟจากแบตเตอรี่แต่อย่างใดครับ ส่วนที่เหลือก็จะชาร์จลงแบต ผมจะลองดึงโหลดให้สูงกว่าที่ แผงผลิตได้ดูนะครับ เห็นว่าใช้แบตเตอรี่นะครับจ่ายให้โหลดด้าน AC out AC in ไม่มีนะครับ ดึงโหลดที่ 3.2 แอมป์ครับ นี่ การทำงานของ อินเวอร์เตอร์ไฮบริด on off grid ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเปิด on grid ไว้ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้กลับมาที่เดิมนะครับ ต้องไป เปลี่ยนเมนูที่ 37 ก่อนนะครับ ถึงจะ ไปเปลี่ยนโหมดการทำงานในเมนูที่ 1 ได้นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเมนูที่ 37 นะครับ เมนูที่ 1 เราจะตั้งค่าไม่ได้นะครับ ผมจะลองดูนะครับ ตั้งเป็น SBU ออกก่อนนะครับ เข้าไปดูใหม่นะครับ เมนูที่ 1 เห็นไหมครับ มันจะไม่เป็น SBU ต้องไปที่เมนู 37 ไปปิด Hybrid ไปปิด ระบบ On Grid ก่อนนะครับ ให้เป็น Off แล้วก็กลับไปที่เมนูที่ 1 ตอนนี้ตั้งเป็น SBU ได้แล้วครับ ตอนนี้เข้าสู่โหมดปกติครับที่ใช้กัน ก็จะคือโหมด SBU ครับ ช่วงกลางวันก็จะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จ่ายให้โหลดก่อนครับ เมื่อไม่พอก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่เข้าช่วย แต่ถ้าใช้โหลดน้อยกว่าที่แผงผลิตได้ มันก็จะดึงไฟจากโซลาร์เซลล์ชาร์จลงแบตนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ หลักการทำงานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดคร่าวๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ